ขณะนี้นะคะก็ รถนำ
เอาแล้ว เสื้อกันฝน
นะคะก็ได้เคลื่อนตัวอย่างช้าๆแล้วนะคะ
เอาแล้วเอา
ซึ่งนั่นก็แสดงให้เห็นว่า พระราชาพระราชินีนะคะ สมเด็จพระเทพนะคะ กำลังจะออกมาจากวัดพระแก้วหรือพระราชวังนะคะ
เป็นบางรอบ เป็นบางรอบ
รถนำเคลื่อนตัวมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ
<laughs> เดี๋ยวเขาจะมาสะกิดป้าแก่แล้ว <laughs> เท้าลงนี่เท้าลงไม่ได้
ถวายความเคารพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
นั่งก่อน
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
ตอนนี้นะคะทางฝั่งสนาม หลวงนะคะที่เป็นพื้นหญ้านะคะก็ได้ทำการซักซ้อมก่อนที่จะเข้าพิธีจริงนะคะแล้วก็มีผู้คนบางส่วนนะคะที่
ตรงหน้า ด้วยครับ
เข้าไปที่สนามหลวงบางส่วนแล้วนะคะ นี่นะคะมาแล้วนะคะ ทรงพระเจริญ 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 ทรงพระเจริญ
ต้องรถแดง
ตอนนี้รถคันสีแดงนะคะที่เป็นรถตามนะคะก็กำลังตามขบวน อยู่นะคะ
คันนี้หรือเปล่า
ทรงพระเจริญ
เพราะว่าทุกทีต้องมีมอไซค์นำก่อน
ทรงพระเจริญ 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 ทรงพระเจริญ
แสดงว่าต้องเป็นช่วงใช่ไหม
โทษเหยียบไม้
อ๋อต้องปิดไฟ แสดงว่าต้องมี
ทางอีก ด้านหนึ่งนะคะ อีกฝั่งหนึ่งของถนนนะคะ ทุกคนก็จะเห็นนะคะว่ามีประชาชนนะคะ อีกส่วนหนึ่งนะคะที่ ไป รอเพื่อที่จะ ร้องเพลงถวายสดุดีนะคะ ตอนนี้ในหลวงพระราชินีเสด็จแล้วนะคะ เมื่อกี้นี้เป็นพระเทพค่ะ ทรงพระเจริญ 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 ทรงพระเจริญ
สมเด็จพระเทพท่านลดกระจกลง ท่านก็โบกมือเขาหันให้เราด้วย
ชัดเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ ที่ท่านวิ่งช้าๆ โอเค
จบแล้วใช่ไหม ข้ามถนน อวสานแล้วนะ เอ๊ะพี่นะ เอ้า อย่าเปิดโอกาส
ค่ะ ตอนนี้นะคะการส่งเสด็จนะคะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะข้ามไปทางฝั่งนู้นเพื่อร้องเพลงและ จุดเทียนถวายพระพรชัยให้กับพระพันปีหลวงกันนะคะ นี่นะคะทุกๆคนนะคะก็กำลังข้ามถนนไปนะคะ เดี๋ยวเราข้ามกันไปทีหลังนะคะ